สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในช่วงต้นปี 2566 นี้นะครับ ก็จะมีดาวพระเคราะห์ใหญ่โคจรย้ายราศีกันหลายดวง หนึ่งในนั้นก็คือดาวเสาร์ที่ถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์ ซึ่งจะทำการโคจรย้ายราศีในวันที่ 1 มีนาคม เวลา 7:39 น.โดยจะโคจรย้ายราศีจากราศีมังกรไปยังราศีกุม ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อดวงเมืองและแต่ละลัคนาราศีแตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นในตอนแรกนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการย้ายราศีของดาวเสาร์ ก็จะนำเอาเรื่องราวทั่วๆไปของดาวเสาร์มาให้ท่านได้ทำความรู้จักได้ศึกษากันก่อน รวมไปถึงเรื่องราวของดาวเสาร์ในพื้นดวงเมือง ก่อนที่จะเข้าสู่ผลกระทบของดาวเสาร์ต่อแต่ละลัคนาราศีในตอนถัดๆไป ผู้ที่สนใจก็สามารถติดตามกันได้เลยนะครับ ในทางดาราศาสตร์นะครับ ดาวเสาร์ก็จัดว่าเป็นดาวพระเคราะห์ในระบบสุริยะ ดาวเสาร์มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่2รองลงมาจากดาวพฤหัสบดี มีลำดับในวงโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นดวงที่ 6 ถัดจากดาวพฤหัสบดี มีชื่อในภาษาอังกฤษว่า Saturn โดยตั้งชื่อตามชื่อของเทพเจ้าแห่งการเกษตรของชาวโรมัน หรือเทพเจ้าโครนอสของกรีก และก็เป็นที่มาของชื่อวันเสาร์ในภาษาอังกฤษคือ Saturday ดาวเสาร์ก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางที่วัดตรงบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับ 125,536 กิโลเมตร มีน้ำหนักมากกว่าโลกถึง 95 เท่า ดาวเสาร์มีระยะห่างจากพระอาทิตย์ในจุดใกล้สุดก็ประมาณ 1,349 ล้านกิโลเมตร ดาวเสาร์มีคาบเวลาในการหมุนรอบตัวเองแต่ละรอบจะใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง 39 นาที มีคาบวงโคจรรอบพระอาทิตย์ 29.45 ปี โดยระนาบวงโคจรจะทำมุมกับระนาบของสุริยะวิถีที่ 2.484 องศา ดาวเสาร์มีดวงจันทร์นะครับที่ค้นพบวงโคจรแน่นอนแล้ว 82 ดวง อันนี้เรานับข้อมูลถึงประมาณปี 2019 เท่านั้นนะครับ โดยมีดวงจันทร์จำนวน 53 ดวงที่ได้รับการตั้งชื่อแล้ว มีดวงจันทร์ของดาวเสาร์ 2 ดวงที่มีสภาพแวดล้อมนะครับจากการสำรวจที่อาจเอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต คือดวงจันทร์ไททันและดวงจันทร์เอนเซลาดัส โดยมีวงแหวนที่ประกอบด้วยกลุ่มก้อนน้ำแข็งเป็นส่วนใหญ่ มีบางส่วนเป็นฝุ่นและสสารอื่นๆ ผู้ที่เริ่มศึกษาเรื่องของดาวเสาร์เป็นคนแรกนะครับ ก็ไม่ใช่ใครเป็นชื่อที่ พวกเราคุ้นเคยกันดีคือกาลิเลโอกาลิเลอีนั่นเอง ซึ่งกาลิเลโอก็เป็นนักดาราศาสตร์ชาวอิตาลี ก็ได้ใช้กล้องโทรทัศน์ซึ่งในขณะนั้นก็ถือว่ามีประสิทธิภาพต่ำนะครับ ส่องเห็นแค่ส่วนหนึ่งของวงแหวนดาวเสาร์ ดังนั้นกาลิเลโอเลยเรียกส่วนของวงแหวนดาวเสาร์ที่ส่องเห็นว่าเป็น หูจับของดาวเสาร์ก็คือคล้ายๆหูจับหม้ออะไรแบบนั้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเนื่องจากประสิทธิภาพของกล้องโทรทัศน์ ในสมัยนั้นค่อนข้างต่ำจึง ส่องไม่เห็นวงแหวนโดยรอบนั่นเอง องค์ประกอบส่วนใหญ่ของดาวเสาร์ก็เป็นก๊าซนะครับ จึงเรียกดาวเสาร์ว่าดาวก๊าซยักษ์ ประกอบไปด้วยไฮโดรเจน 93% ฮีเลียม 5% ส่วนที่เหลือก็เป็นก๊าซอื่นๆ เช่นพวกมีเทน แอมโมเนีย เป็นต้น ในทางโหราศาสตร์ ดาวเสาร์เป็นดาวที่มีขนาดใหญ่ ก็สื่อความหมายถึงความเชื่องช้า ความเนิ่นนาน ความอึดอัด วิตกกังวล ความตระหนี่ ความขี้ระแวง ความเหนื่อยยากตรากตรำ ในแง่ที่พอจะฟังดูดีขึ้นมาบ้างก็คือ การสื่อความหมาย ถึงความมัธยัสถ์ความระมัดระวังรอบคอบ ความสุขุม ความมีระเบียบ หรืองานที่หนักๆในด้านการใช้แรงงาน เช่นงานด้านเกษตรกรรม งานด้านอุตสาหกรรม ในแง่ตัวบุคคลก็จะมีความหมายถึงกรรมกร ชาวไร่ชาวนา ข้าราชการชั้นผู้น้อย ผู้สูงอายุ อาชีพสัปเหร่อหรืออาชีพที่เป็นผู้คุมนักโทษ ในด้านที่เกี่ยวข้องกับ สถานที่ดาวเสาร์ก็จะเป็นสถานที่ที่บุคคลทั่วไป มักจะไม่ชอบไปสถานที่นั้นๆ เช่นสถานที่รกร้างว่างเปล่า สถานที่ใช้ในการเผาศพ ที่ดินที่ปล่อยทิ้งเอาไว้รกร้างว่างเปล่านะครับ บ่อขยะมูลฝอย ทุ่งนาป่าเขาหรือถ้ำที่สงบเงียบ ดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์โดยปกติ ใช้ระยะเวลาในการโคจรผ่านแต่ละราศีก็ประมาณ 2 ปี 6 เดือน ครบรอบจากราศีก็ใช้เวลาประมาณ 30 ปี ถือว่าเป็นดาวพระเคราะห์ในทางโหราศาสตร์ไทย ที่โคจรช้ารองลงมาจากดาวมฤตยูนะครับ เพราะเหตุที่ดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่โคจรช้าและถูกกำหนดในทางโหราศาสตร์ให้เป็นตัวแทนของโทษทุกข์ต่างๆ ดังคำกรที่ว่า โทษทุกข์ทายเสา ในตำราโหราศาสตร์ทั่วไปจึงได้ยกให้ดาวเสาร์เป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ เราลองมาดูดาวเสาร์ในดวงเมืองกันก่อนนะครับ ในพื้นดวงกรุงรัตนโกสินทร์หรือเรียกกันง่ายๆว่าดวงเมืองนั้น ก็ถือกำเนิด ตรงกับ ฤกษ์วางเสาหลักเมืองตามพระราชพิธีพระนครสถาน โดยฤกษ์กับดวงดาวต่างๆได้ถูกคำนวณและกำหนดตำแหน่งของดวงดาวตามปฏิทินระบบนิรายนะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2325 เวลารุ่งเช้าแล้ว 9 บาท หรือเทียบตามเวลาสากลคือ 6:54 นาที ในทางจันทรคติก็จะตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 6 ปีขาน ถือว่าณวันเวลานั้นเป็นจุดถือกำเนิดของดวงเมือง โดยเมื่อนำวันเดือนปีและเวลาที่วางฤกษ์ไปเฉลิมรูปเป็นดวงชะตาของดวงเมือง หรือดวงกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็จะได้ลัคนาหรือจุดกำเนิด สถิตที่ราศีเมษเป็นแม่ธาตุไฟเกาะนักษัตริย์ธรณีฤกษ์ซึ่งอยู่ในกลุ่มมหัทธโนฤกษ์ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นบูรณะฤกษ์นะครับ ในพื้นดวงเมืองท่านลองดูนะครับ ดาวเสาร์ทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนภพที่ 10 คือภพกัมมะ มีความหมายถึงอาชีพ การงาน การกระทำกรรมเก่า ความเหนื่อยยากลำบากต่างๆ ถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายบาปประเคราะห์เป็นดาวที่ให้โทษทุกข์ให้ความเหนื่อยยาก ดังสโลกโขนที่กล่าวกันมาแล้วนะครับว่าโทษทุกข์ทายเสา สำหรับดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์ไทยก็มีความหมายถึงการคิดมาก ความเชื่องช้า ความสันโดษ ความระแวดระวัง ความเหนื่อยยาก ความขมขื่น แต่ในทางที่ดี ก็ดังที่กล่าวมาแล้วว่ามีความหมายถึงความมัธยัสถ์การอดออม ความอดทนอย่างไม่ย่อท้อ ความสุขุมรอบคอบ ดาวเสาร์ในพื้นดวงเมืองถือว่าเป็นตัวแทนในทางการเมือง ก็จะหมายถึงรัฐบาล กลุ่มนักอนุรักษ์นิยม การบริหารประเทศ การยึดติดในรูปแบบเก่าไม่ยอมเปลี่ยนไปสู่รูปแบบใหม่ๆ กลุ่มชาวนา กลุ่มผู้ใช้แรงงาน กลุ่มเกษตรกร ชนชั้นกรรมาชีพ ผู้ก่อการร้าย การโฆษณาชวนเชื่อ ในโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็จัดให้ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่2ราศี คือที่ราศีมังกรและราศีกุม โดยในราศีกุมนั้นก็อนุโลมให้ราหูเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีร่วมด้วย และในโหราศาสตร์ไทยนั้น ก็ยังกำหนดให้มีแรงเอื้อมพิเศษนะครับ ให้ดาวเสาร์สามารถที่จะส่ง กำลังหรือส่งกระแสแรงเอื้อม ซึ่งเป็นอิทธิพลของตัวดาวเสาร์เอง ไปยังเรือนที่3และเรือนที่10จากราศีที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ เมื่อพิจารณาในพื้นดวงเมืองดาวเสาร์สถิตอยู่ที่ราศีธนูภพที่9นะครับ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ก็จะเรียกว่าเป็นภพสุภะ ในเรือนของดาวพฤหัสบดี โดยสถิตร่วมอยู่กับดาวพฤหัสบดีที่เป็นเจ้าของบ้านอยู่ด้วย โดยในช่วงเวลาขณะนั้นดาวเสาร์โคจรอยู่ในสภาวะพัก เช่นเดียวกันกับดาวพฤหัสบดี โดยดาวพฤหัสบดีสถิตทำมุมกับพระอาทิตย์ที่123องศา9ลิบดาทางตะวันตก ส่วนดาวเสาร์นั้นก็สถิตทำมุมอยู่ที่ คือทำมุมกับพระอาทิตย์นะครับที่123องศา22ลิบดาทางทิศตะวันตกเช่นกัน ซึ่งการโคจรอยู่ร่วมกันในลักษณะเชิงมุมและทิศทางเช่นนี้ รวมทั้งยังสถิตอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดีอีกด้วย จึงเรียกได้ว่าดาวเสาร์ถูกดาว พฤหัสบดีนั้นบังกันมิด ดาวเสาร์ในพื้นดวงเมืองให้ความหมายว่าการโฆษณาชวนเชื่อ การก่อการร้ายต่างๆ หรือสิ่งที่จะเป็นภัยกับความมั่นคงของราชอาณาจักรนั้น ก็ยากนะครับที่จะเอาชนะฝ่ายบริหารหรือฝ่ายรัฐบาลได้ นอกจากนี้ยังยากที่จะเอาชนะจิตใจความเชื่อของประชาชนพลเมืองได้ นอกจากนี้การก่อการร้ายหรือขบวนการที่จะทำร้ายประชาชน ก็จะถูกกำลังทหารหรือถูกผู้รักษากฎหมาย ผู้รักษากฎระเบียบต่างๆของภาครัฐดำเนินการปราบปราม ปรับทัศนคติจนเกิดความสงบเรียบร้อยเป็นปกติ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับว่าในทางโหราศาสตร์ดาวเสาร์ก็สามารถส่งกำลังเป็นแรงเอื้อมไปยังภพที่3และภพที่10จากเรือนที่ดาวเสาร์เองสถิตอยู่ ซึ่งในพื้นดวงเมืองนั้นก็จะตรงกับภพลาภะที่ราศีกุม ซึ่งถือว่าเป็นบ้านของดาวเสาร์ส่วนหนึ่งด้วยเช่นกัน และภพอริที่ราศีกัน แต่การส่งกำลังของดาวเสาร์ก็จะมีคุณงามความดีของดาวพฤหัสบดีติดไปด้วยนะครับ จึงทำให้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาภายในราชอาณาจักรจะลดทอนความรุนแรงลง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ กรณีการเกิดโรคระบาดโควิด -19 ขึ้น ก็จะมีทีมงานทางสาธารณสุข มาช่วยบรรเทาให้ผลกระทบต่างๆลดลง จนความรุนแรงมีน้อยกว่าประเทศต่างๆในโลกอย่างเห็นได้ชัดเจน จนประเทศไทยเราเองได้รับการยกย่องจากองค์การอนามัยโลก และดาวเสาร์ก็จะให้ลาภผลกับประชาชนอย่างแน่นอน แต่จะเป็นไปในรูปแบบช้าๆ แต่หนักแน่น โดยจะต้องต่อสู้ฟันฝ่ากับ อุปสรรคต่างๆเสียก่อน โดยไม่งอมืองอเท้า แล้วก็จะได้ลาภผลจากความเหนื่อยยากนั้น ในทางด้านทักษาพยากรณ์ดาวเสาร์ในภูมิทักษาเดิมก็ทำหน้าที่เป็นมูละ เป็นภูมิทักษาที่บอกเรื่องราวในด้านทรัพย์สิน ความมั่นคง ผลตอบแทน อสังหาริมทรัพย์ ตลอดจนคำมั่นสัญญา พันธสัญญาต่างๆของภูมิทักษา ผลกระทบ จากดาวเสาร์จรต่อดวงเมืองในปี 2566 นะครับ ในรอบปัจจุบันก่อนที่จะโคจรย้ายราศีในเดือนมีนาคม 2566 นั้น ดาวเสาร์ก็สถิตได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี อยู่ที่ราศีมังกรเป็นภพกัมมะของดวงเมือง สถิตมาตั้งแต่เดือน ธันวาคม 2563 จนถึงวันที่ 1 มีนาคม 2566 ดาวเสาร์ก็จะโคจรย้ายออกจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นภพลาภะของดวงเมือง และจะสถิตที่ราศีกุมเป็นระยะเวลายาวนานไปอีกประมาณ 30 เดือน ดาวเสาร์นะครับที่สถิตอยู่ที่ราศีกุมนั้นยังถือว่าเป็นการที่ดาวเสาร์ได้สถิตอยู่ในเรือนของตัวเอง และในพื้นดวงเมืองในราศีกุมก็ไม่มีดาวใดๆสถิตอยู่ ดาวเสาร์จึงสถิตในเรือนตัวเองโดยไม่ถูกรบกวนใดๆ และยังสามารถส่งกำลังไปยังภพที่ 3 จากราศีกุม ก็คือสามารถส่งกำลังไปที่ภพตนุของดวงเมือง ซึ่งมีลัคนาของดวงเมืองกับพระอาทิตย์ที่เป็นตนุเศษของดวงเมืองสถิตอยู่ และภพที่ 10 จากราศีกุมก็คือภพมรณะของดวงเมืองอีกด้วยนะครับ ในทางทักษาเมื่อดวงเมืองอายุย่าง 241 ปี ตั้งแต่วันที่1ขอโทษนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน 2565 จนถึงอายุย่าง 242 ปี ในวันที่ 21 เมษายน 2566 เป็นช่วงระยะเวลาประมาณ 1 ปีนี้นะครับ ดาวเสาร์จะตกภูมิกาลกินีจร ดังนั้นหลังวันที่ 1 มีนาคม 2566 ถึงแม้ดาวเสาร์นะครับจะโคจรย้ายราศีจากราศีมังกร ไปยังราศีกุมแล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงความเป็นดาวกาลกินีจรของดวงเมืองอยู่ โดยดาวเสาร์หลังจากโคจรย้ายราศีแล้ว ก็จะส่งผลกระทบต่อดวงเมืองในช่วงเวลาต่างๆกันดังนี้นะครับ ช่วงเวลาแรกก็ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมจนไปถึงวันที่ 8 มีนาคม 2566 ก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณ 8 วัน ที่ดาวเสาร์เข้าไปสถิตที่ราศีกุมนั้นนะครับในช่วง 8 วันแรก ซึ่งดาวเสาร์เองก็ยังเป็นกาลกินีจรในทางทักษาอยู่ ดาวมฤตยูสถิตอยู่ที่ราศีเมษร่วมกับราหู และดาวพฤหัสบดีก็สถิตอยู่ที่ราศีมีน ช่วงที่ 2 ช่วงวันที่ 9 มีนาคมจนถึง 18 เมษายน 2566 ระยะเวลาประมาณเดือนเศษๆที่ดาวเสาร์ก็ยังเป็นกาลกินีจรทางทักษา ส่วนดาวมฤตยูก็โคจรย้ายราศีแล้วนะครับ ไปสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ส่วนราหูยังสถิตอยู่ที่ราศีเมษ และดาวพฤหัสบดีก็ยังสถิตอยู่ที่ราศีมีน ช่วงที่ 3 ก็ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนถึง 21 เมษายน 2566 ในช่วงเวลา 3 วันนี้ ก็เป็น 3 วันสุดท้ายที่ดาวเสาร์ทำหน้าที่เป็นกาลกินีจรทางทักษา ส่วนดาวพฤหัสบดีก็โคจร ย้ายไปยังราศีเมษนะครับ โดย ดาวพฤหัสบดีก็ย้ายไปสถิตอยู่ร่วมกับราหู ส่วนดาวมฤตยูก็อยู่ที่ราศีพฤษภแล้วนะครับ ช่วงที่ 4 ก็คือช่วงตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน จนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ในช่วงเวลานี้นะครับ ดวงเมืองก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ทำให้ดาวพฤหัสบดีที่สถิตร่วมกับราหูในราศีเมษนั้น จะทำหน้าที่เป็นกาลกินีจรทางทักษาแทนดาวเสาร์ ส่วนดาวเสาร์ก็สถิตที่ราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และดาวมฤตยูสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ช่วงที่ 5 ก็เป็นช่วงตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ช่วงเวลานี้ ราหูโคจร ย้อนนะครับ ย้ายจากราศีแล้วนะครับ โดยการโคจรย้อนจากราศี ย้ายไปสถิตที่ราศีมีน ดาวพฤหัสบดีซึ่งอยู่ที่ราศีเมษกุมกันอยู่กับ พระอาทิตย์ในดวงเมืองเดิมและก็ลัคนาทำหน้าที่เป็นกาลกินีจรทางทักษากุมลัคนาเมืองเลยนะครับ ดาวเสาร์สถิตที่ราศีกุม และดาวมฤตยูก็สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ก็เป็นช่วง เวลา 5 ช่วงนะครับ ในปี 2566 ที่มีการ เคลื่อนย้ายโคจรเคลื่อนย้ายใหญ่ๆของดาวต่างๆในแต่ละช่วงเวลาของปี 2566 นี้ดาวเสาร์จะแสดงอิทธิพลส่งกระแสถึงดวงเมือง ในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับตามสถานะ ตามตำแหน่งตามหน้าที่ในแต่ละช่วงเวลา การโคจรของดาวเสาร์นั่นเองนะครับ รวมไปถึงผลกระทบจากดาวพระเคราะห์อื่นๆ ที่ส่งผลไปถึงอิทธิพลของดาวเสาร์ด้วย ตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีก็มีทั้งหมด 5 ช่วงท่านสามารถติดตามรายละเอียดกันได้ต่อไปนะครับ ท่านที่สนใจติดตามได้ในตอนต่อไป ซึ่งจะเจาะลึกในช่วงเวลาย่อยๆมาให้ท่านได้ทราบต่อไปนะครับ สำหรับในตอนนี้ก็คงจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับรายละเอียดในแต่ละช่วงต่อไปก็จะมีในตอนถัดๆไปรวมทั้งของแต่ละชาวลัคนาราศีด้วยเช่นกันนะครับก็ขอให้ท่าน ได้โปรดติดตามกันต่อไปสวัสดีครับ